ผมรีวิวยิ่งใหญ่
เข้าใจไหมว่าคนเขาต้องการดูบรรยากาศใช่ไหมทุกคน
ถามเขายัง
บรรยากาศ ของขายอาหารสดนะคะ ริมทะเลฝั่งนี้ก็จะเป็นหาดนะคะ ทะเล
เออผมสงสัยมานานแล้วไหนเฟิร์นลองพูดทุกคนนี่
ทุกคน
ทุกคนเฉยๆทุกคนเฉยๆสิ
ทุกคน
ทำไมมันทุกคน ทุกคน
ทำไมอ่ะ ทุกคน เออ พอเวลาอยู่บนหน้าจอคลิปแล้วมันต้องมีทุกคนอ่ะ
accent เปลี่ยนอ่ะมันกลายเป็นเสียงสอง
ทุกคนอย่างนี้เหรอ
ก็พูด ไม่ต้องเสียงแข็งแต่แบบทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนขอบคุณทุกคนที่ตามกด subscribe ให้ Fernny Muk นะคะ
สับตะไคร้
ขอบคุณมากเลย ถึงจะน้อยนิดแต่ก็มี กำลังใจนะคะ
ทำไมไม่เข้าไปขอบคุณที่บ้านกับที่ทำงานคนกดน่าจะมีแต่ที่บ้านกับที่ทำงาน
ไม่ไม่ไม่เฟิร์นไม่ได้บอกที่ทำงานนะคะ เฟิร์นต้องการให้คนที่มาไม่ได้สร้างยอด subscribe เฟิร์นต้องการให้เขาอยากกดด้วยตัวเขาเอง
ร้านนี้เราไม่ลองแล้วเนาะไอ้ครัวคงสมุทรเนี่ยดาวทะเล
นี่นะคะ ข้ามสะพานมาเสร็จแล้วก็จะเจอป้ายดาวทะเล ร้านนี้ที่เราเคยทานเมื่อนานมาแล้วโอ้ยทำไงดีอ่ะ
เราถู สบายตัวนะฮะเฟิร์น
อยู่ทางนี้นะคะ ทัวร์อาจจะกินเสร็จแล้วป่ะ
ถ้าเฟิร์นมองในแง่บวกก็น่าจะเป็นอย่างนั้น
โอ้โห ทัวร์ลง เข้าใจคำว่าทัวร์ลงจริงเนาะ เนี่ยนะคะ เลี้ยวเข้ามานะคะ เจอตกใจเลยนะคะ ทัวร์ลง ไม่โดน ไม่โดนไปเถอะ ข้างหน้าเป็นทะเลแล้วนะคะทุกคน
นี่ออก
มีคนแซวคำว่าทุกคน <laughs> On the right หรอ
ข้างหน้าขวามือ
ใช่ใช่อันที่เราเคยมาดูตอนเราจะจัดงานแต่งอ่ะจำได้เลย
มาลาเกสมันอยู่ตรงนั้น
อันนี้ก็คือ Villa Maroc นะคะ นี่นะคะ เราจะพักกันที่นี่นะคะ นี่ ถึงแล้ว วันหยุดของเราดีมากเลยที่ฝนไม่ตก
เดี๋ยวนะ
นะคะ Villa Maroc ปราณบุรีนะคะ
ไม่ใช้อีกตัวหนึ่งอ๋อตัวนั้นไม่มีรีโมท
ใช่
เฮ้ย เย้
มาถึงแล้วนะคะ
คุณไปกับผีก็ได้ ไม่ใช่
นี่ทะเล ใกล้ทะเลมากเลยสระว่ายน้ำ สวยมากเลย
ตรงนี้จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ ทางลงชายหาดลูกค้าสามารถลงบริเวณระเบียงไม้ตรงนี้ได้นะคะ
ค่ะ
สังเกตดูง่ายๆถ้าทางโรงแรมอนุญาตให้ลูกค้าเล่นน้ำทะเลจะมีธงสีเขียวปักไว้นะคะ อันนี้จะให้ลูกค้าทราบในกรณีที่ว่าถ้าปักธงแดงคือแมงกะพรุนเขาจะขึ้นนะคะ
อ๋อ
ครับ
ส่วนสระว่ายน้ำตรงนี้ลูกค้าสามารถเล่นได้สระจะลึกที่ 2.55 เมตร เป็นแบบ slope ลงเรื่อยๆนะคะ จะตื้นบริเวณด้านซ้ายมือค่ะ แล้วก็จะลึกลงเรื่อยๆค่ะนี่ขอดูด้านล่าง
ครับ
ห้องอาหารของเรานี้นะคะ เป็นบริเวณซ้ายมือตรงนี้ค่ะคุณลูกค้าสามารถทานดินเนอร์ที่นี่ได้ หรือว่าอาหารเช้าก็จะเป็นห้องนี้เหมือนกันนะคะ อาหารเช้าเปิดบริการตั้งแต่6:30ถึง 10:30ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ลูกค้าเข้าประตูบานนี้ได้เลยนะคะ เป็นประตูบานนี้ค่ะ
อ๋อค่ะ
ส่วนทางด้านซ้ายมือตรงนี้จะเป็นห้องสมุดค่ะ คุณผู้หญิงเดินระวังนะคะ
นำหนูไปเลย
เราเดินระวังนะคะ
ไม่ไม่อ๋อ
ทางด้านซ้ายมือตัวนี้จะเป็นฟิตเนสค่ะ ตัวนี้เปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ
ครับ
แต่ว่าเครื่องเล่นลูกค้าตอนนี้เราจะปิดไว้อยู่ ถ้าคุณลูกค้าสนใจเล่นเดี๋ยวให้พนักงานเราเปิดให้นะคะ
ครับ
ค่ะ อืม
ของห้องลูกค้าจะเป็นห้อง pool court ดีคือว่าเป็นห้องชั้นบนตรงนี้นะคะคุณเดินระวังนะคะ จะเป็นห้องชั้นบนตรงนี้ค่ะ สระว่ายน้ำตรงนี้ลูกค้าสามารถเล่นได้นะคะ
อืม
ทางขึ้นจะเป็นบริเวณทางด้านหลัง
นี่นะคะห้องพักเราจะอยู่ข้างบนนะคะ
แล้วตรงนี้มีทางลงหาดไหมครับหรือว่าต้องไปลงที่สระว่ายน้ำ
ลงบริเวณด้านหน้าได้ค่ะ ลูกค้าเดินอ้อมมาเมื่อสักครู่ตรงข้างๆสระว่ายน้ำจะมีทางเดินลงค่ะ
อืม ครับ
จะมีค่อนข้างชันคุณผู้หญิงเดินระวังนะคะ
ค่ะ
ดาดฟ้าค่ะ คุณลูกค้าสามารถขึ้นไปถ่ายรูปได้นะคะ
ว้าวสวยจัง
คุณลูกค้าถอดรองเท้าไว้ด้านในห้องขวามือได้เลยค่ะ ขออนุญาตให้เจ้าหน้าที่เอากระเป๋าเข้ามาเก็บให้นะคะ นี่จะขออนุญาตอธิบายห้องพักนะคะตัวนี้จะเป็น
ค่ะ
password Wi-Fi ค่ะ
อ๋อ
ตัวนี้เป็นกุญแจห้องนะคะ
ค่ะ
ในส่วนของกุญแจห้องตัวนี้เรามี tag card ให้ลูกค้าแล้วค่ะ จะมีแปรงฟันยาสีฟันตรงนี้ให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
ส่วนถัดมาตรงนี้จะเป็นสบู่นำเข้าจากโมร็อกโกค่ะ เป็นสบู่ดำนะคะ
อ๋อค่ะ
อันนี้จะเป็นในส่วนของ shower อ่างในส่วนของจากุชี่เป็นอ่างจากุชี่นะคะ คุณลูกค้าเปิดน้ำเปิดเดนน้ำออกไปก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ลูกค้าเลือกความร้อนกับความเย็นพอๆกันน้ำก็จะออกมาอุ่นพอดีนะคะ
อืม
โดยการเปิดด้านบนตรงนี้นะคะ ไม่ให้ไม่เลยขอบตรงนี้นะคะ ลูกค้าแล้วก็กดปุ่มจากุชี่เปิดตรงสีเงินตรงนี้นะคะห้องน้ำค่ะ
โอเค
แล้วก็ shower ด้านนอกค่ะ
ห้องน้ำ อ๋อ อ๋อ
afternoon tea ก็จะมีเป็นในเมนูตามนี้เลยค่ะ
โอเค
อันนี้โทรทัศน์เหรอครับ
ใช่ค่ะ afternoon tea ตัวนี้ค่ะ
อืม
เป็นชุดชายาใหม่ที่ได้ทั้งเซ็ตเลย
ซึ่งถ้า เราสั่งอันนี้แล้วเราจะไปนั่งทานตรงไหนก็ได้เหรอคะหรือว่า
ใช่ค่ะทานในห้องก็ได้ค่ะ ในส่วนนี้จะเป็นทีวีนะคะ ลูกค้ากดปุ่มด้านข้างสวิตช์สีดำตรงนี้นะคะ เขาก็จะสไลด์ขึ้นมาให้
อืม
ค่ะ ส่วนตรงนี้เป็นน้ำแข็งค่ะ คุณลูกค้าสามารถขอได้ถึง3 ทุ่มโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะกาแฟตรงนี้คุณลูกค้าสามารถทานได้ค่ะ แล้วก็ตู้เย็นอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็มีเป็นแก้วน้ำค่ะ ตู้เย็นตรงนี้ลูกค้าสามารถทานได้หมดเลยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ส่วนชุด night dress จะมีให้คุณลูกค้าใส่ไว้ถ่ายรูปนะคะ จะมีของคุณผู้หญิงจะมีที่คาดเอวด้านนี้นะคะอันนี้จะเป็นของคุณผู้ชายค่ะ
อืม
แล้วก็ด้านล่างจะเป็นรองเท้าใส่เดินเล่นชายหาดเป็นรองเท้าแตะนะคะ แล้วก็ส่วนด้านในจะเป็นรองเท้าใส่ในห้อง
ค่ะ คือเราใส่ชุดอันนี้ออกไปเดินได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะได้ค่ะใช่ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของไดร์เป่าผมค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น shopping bag
ค่ะ
ตรงนี้ขอแจ้งคุณลูกค้าเราสงวนให้ลูกค้าใช้ในระหว่างการเข้าพักเท่านั้นนะคะ หากมีการนำกลับตรงนี้จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมค่ะ
ค่ะ โอเค
ค่ะ
ค่ะ
ประตูทิ้งไว้นี้เกรงเรื่องยุงด้วยค่ะช่วงหัวค่ำนะคะ แล้วก็
อืม
จะเกรงเรื่องแอร์เขาจะทำการตัดอัตโนมัติค่ะคุณลูกค้าเปิดประตูคาไว้นะคะ
ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวแจ้งคุณลูกค้าไว้ก่อนค่ะ
ค่ะมาดูนะคะห้องพักเราอยู่ติด คือเราอยู่ชั้นบนแล้วเราสามารถขึ้นไปบนดาดฟ้าได้เนาะแล้วก็จะมีเหมือนมีทางลงไปตรง ทะเลด้วยเนาะตรงหาดเลย โอเคมากเลยอ่ะสวยมากสงบมาก แต่เฟิร์นอยากจะสั่ง afternoon tea มาด้วยนะคะ มาดูข้างบนนะคะ ว้าว อันนี้ก็ขึ้นมาได้อีกนะ โอ้ชั้นสองมีขึ้นมานั่งได้อ่ะทุกคนแต่ว่ามันร้อนนะคะตรงนี้
ผมจะกินได้ไงครับ
สวัสดีค่ะ เรามากินชา เขาเรียกว่าอะไร afternoon tea นะคะ เซตชายามบ่ายของ Villa Maroc นะคะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะรินชานะคะ อันนี้เฟิร์นก็สั่งให้เขามาเสิร์ฟที่ห้องนะคะ เขาก็จะมีเวลาสั่งนะคะ บ่าย 2ถึง5โมงเย็นนะคะ ก็มาเสิร์ฟถึงห้องเลยนะคะ เซตนี้นะคะ ราคา 800 บาทนะคะ ของเซตชายามบ่ายนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาทานกันเลย เอาอะไรก่อนดี คือที่นั่งก็ไม่มีประมาณนี้ นี่นะคะ เขาก็จะพับเป็นเสื้อด้วย น่ารัก เดี๋ยวเราทานของว่างยามบ่ายก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะออกไปเล่นน้ำทะเลกันนะคะ เฟิร์นจะลองทานอันไหนก่อนดี อยากทานตัวนี้ เขาจะมีช้อนมาให้นะคะ นี่นะคะ นะคะทุกคน บรรยากาศดีมากเลยวันนี้ ฝนไม่ตกด้วยนะคะ อร่อยเป็นเหมือนทาร์ตนะคะ อันนี้ทาร์ตไข่ ข้างในเป็นมะพร้าว โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเฟิร์นขอตัวไปทานก่อนนะคะ แล้วค่อยมาดูกันว่าเดี๋ยวเราทำอะไรกันบ้างนะคะ บ๊ายบาย โอ้ยระวังหอยนะตัวเอง หอย หนาวมาก ขึ้นจากทะเลมาแล้วนะคะ ก็มาขึ้นสระนะคะ อันนี้เป็นสระเล็กนะคะทุกคน <laughs> มีคนแซวอีกแล้วว่าทุกคนเนี่ย 1 2 3 ดำน้ำ จะลงไปใต้น้ำข้างล่างนะคะทุกคน 1 2 3 วันนี้เราจะทานอาหารเย็นกันที่รีสอร์ทนะคะ เราดูเมนูมาแล้วก็โอเคนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดที่ทาง วิลล่ามาล็อกเขามีให้ทุกห้องนะคะ ของผู้หญิงกับผู้ชายนะคะ สบายมากเลยอ่ะ เมื่อกี้ที่เฟิร์นอาบน้ำนะ เราก็เปิดจากุซซี่นะคะ แล้วก็ตี bath bomb นะคะ ฟองฟูมากเลย คือชอบบรรยากาศรีสอร์ทมากเลยอะค่ะ มันดูแบบไม่พลุกพล่านอะ ดีมากๆเลย แล้วโชคดีมากเลยอะทุกคน คือวันนี้ฝนไม่ตกนะคะ แล้วก็ ดีจนอยากจะอยู่ต่ออะ
นั่งในนั่งนอก
แล้วแต่ที่รักเลย
นั่งนอกไหม
นั่งนอกก็ได้นะ นี่นะคะ บรรยากาศข้างนอกเดี๋ยวเฟิร์นให้ดู นี่ อันนี้ก็เมื่อกี้ที่เราว่ายน้ำนะคะ ก็คือตรงนี้ ชุดสีออกส้มอิฐก็เหมาะกับสถานที่นะคะ
เอาหอยแมงภู่ไหม
เอาหน้าหลัง เอาหอยแมงภู่อบสไตล์เรา ไม่เอานิวซีแลนด์ เอา
สไตล์เราก็จะเป็น
สไตล์ที่คุณชื่นชอบอะ
Thai herb spicy sauce หรือจะเอา white wine
ไม่
เอา Thai herb เลยนะ
Thai herb
อืม
นี่นะคะ
ครับ
เครื่องดื่มตัวที่เป็น welcome drink ตอนเช้ามีไหมคะ
เป็น Virgin Mojito
อ๋อ ค่ะ เอาอันนั้น
เป็น tea ครับ
ค่ะ
อันนั้นมีไม่คืออันนี้มาก็เป็นแบบไม่มีแอลกอฮอล์เนาะ
ไม่
มันไม่รู้สิ
ตัว Virgin Mojito แต่เรา
ไม่มีไม่
อร่อยมากนะคะทุกคน เขาบอกว่าชื่ออะไรนะ โมจิโต้อะไรนะ อันนี้เป็น welcome drink นะคะ มากี่ครั้งก็จะได้ welcome drink อันนี้นะคะ อร่อยมาก เมื่อเช้าเฟิร์นทาน welcome drink แล้วก็มื้อเย็นก็เลยสั่งมาทานนะคะ อันนี้เป็นอาหารนะคะที่เราสั่งนะคะ ก็มีต้มยำกุ้งน้ำข้น อันนี้ ปูนิ่มผัดผงกะหรี่ อันนี้ข้าวผัด อะไรนะ น้ำเลียบเหรอ
ข้าวผัดกากหมู
ข้าวผัดกากหมู อันนี้เป็นหอยแมงภู่อบนะคะ
กินให้อ้วน
ก็มื้อเย็นของเรานะคะที่โรงแรมนะคะ
วิลล่า